สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนสู่ช่องของแพนนะคะ วันนี้นะคะแพนก็ได้ไปซื้อของมานะคะ ทุกคนจากร้านเอเชียนะคะ ทั้งหมดก็ประมาณ 260 ดอลลาร์นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะว่าแพนได้อะไรบ้างนะคะ มาเชิญชมได้เลยค่ะ ค่ะแพนก็ได้ ผักกาดขาวนะคะ ทุกคนแล้วก็ได้มะเขือยาวนะคะ ทุกคนนี่ค่ะสวยๆนะคะ แล้วก็ได้พริกด้วยนะคะ พริกก็อยู่ที่ 2.50 ดอลลาร์นะคะ แล้วก็มี ปลานะคะ โทฟูนะคะเต้าหู้ปลานะคะเนาะ แล้วก็มีหอมแดงนะคะ หอมแดงเนาะก็อยู่ที่ 2.51 นะคะ เนี่ยค่ะทุกคน แล้วก็ได้มะนาวมาด้วยนะคะ มะนาวอยู่ที่2ลูกนะคะ ก็อยู่ที่1ดอลลาร์นะคะเนาะ ก็แพนก็เอามาทั้งหมด6ลูกนะคะ ก็3ดอลลาร์นะคะ แล้วก็มีนี่เลยค่ะ แผ่นนะคะ แผ่นปอเปี๊ยะเนาะ แผ่นจะเอาทำอะไรเนาะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก๋วยเตี๋ยวลุยสวนใช่ไหมคะ ตัวนี้นะคะ ก็ซื้อมา1นะคะ แล้วก็หอมแดงก็เอานี้มาด้วยนะคะ ลืมเนาะพี่ๆเนาะ ก็คือซื้อ อันนี้มาแล้วนะคะ แล้วก็ลืมตัวนะคะ แพนก็หยิบอันนี้มาด้วยนะคะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะคะ ใช้งานเนาะ แล้วก็มีใบโหระพานะคะเนาะ พอดีไม่เจอใบกะเพรานะคะ ก็เลยเอาใบโหระพาแทนนะคะ ก็อยู่ที่2ดอลลาร์นะคะ 28นะคะ แพนก็ซื้อมา2ห่อนะคะ แล้วก็มีข้าวนะคะ ทุกคน ข้าวญี่ปุ่นเนาะ ก็จะทำซูชินะคะ ก็เลยซื้อมานะคะ แล้วก็มีกุนเชียงนะคะ กุนเชียงเนาะ ก็มีมะเขือเทศนะคะ แล้วแพนก็ซื้อมาม่ากิมจิด้วยนะคะ ก็อร่อยนะคะ วันนี้ซื้อมาม่ามาเยอะเลยนะคะ หลายห่อเลยนะคะ แล้วก็มีมาม่ายี่ห้อนี้ด้วยนะคะ ซื้อมาม่ามา5ห่อนะคะ อันนี้ด้วยนะคะ อร่อยนะคะ เผ็ดๆเนาะ แพนก็จะชอบอาหารที่มันเผ็ดๆนะคะ มาม่าที่เผ็ดๆนะคะ มีอันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ซื้อวุ้นเส้นมาด้วยนะคะ แล้วก็มีมาม่านี้ด้วย ยี่ห้อนี้นะคะ ของประเทศ อันนี้น่าจะเป็นฟิลิปปินส์หรือว่าอินโดนีเซียนะคะ จำไม่ได้เหมือนกันนะคะ ใช่ค่ะ อินโดนีเซียนะคะ ก็มีปูอัดนะคะ ปูอัดนะคะ ว่าจะทำซุกี้นะคะเนาะ แล้วก็มี นี่นะคะ อาหารทะเลเลยนะคะ ก็จะมีปลาหมึกนะคะ มี หอย มีหลายอย่างรวมกันในนี้นะคะ แผ่นก็ซื้อนี่นะคะ ห่อเนาะ จะห่อเกี๊ยวนะคะ ห่อเกี๊ยวเนาะ แผ่นห่อเกี๊ยวนะคะ แล้วก็มีพริกแห้งนะคะ ซื้อพริกแห้งมาด้วยนะคะ แล้วก็ได้น้ำตาลมานะคะ น้ำตาลนะคะเนาะ แน่นอนนะคะวันนี้มีมะละกอนะคะดิบๆนะคะ ดูค่ะ สวยงามนะคะ อันนี้ก็อยู่ที่ลูกเท่าไหร่เนาะแต่ก็จำไม่ได้น่าจะ4 ดอลลาร์หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะเดี๋ยวจะดูอีกทีนะคะ นี่ค่ะมะละกอสวยๆนะคะ แล้วก็มีมะขามนะคะ มะขามเนาะ แล้วก็มีแคบหมูด้วยนะคะ เอาแคบหมูมาด้วยเนาะ แล้วก็มีหมูหยองนะคะ ทุกคนแพนเพิ่งไปเจอมาจริงๆมี10กว่าดอลลาร์นะคะ กับ5ดอลลาร์แพนก็เลยลองเอา5ดอลลาร์มาก่อนเนาะ ก็คือลองชิมก่อนนะคะ แล้วดูว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ แล้วก็มีผงกิมจินะคะ ว่าจะลองทำดูนะคะ ไม่รู้จะทำได้ไหมนะคะ แล้วมีมะขามนะคะ มะขามหวานเนาะ มะขามแก้วนะคะ ของประเทศอะไรเนาะ อันนี้ เขาไม่ได้บอกนะคะ ว่ามาจากที่ไหน มาจากฟิลิปปินส์นะคะ ของยี่ห้อนี้นะคะ แล้วก็มีหอมนะคะ หอมคั่วนะคะเนาะ แล้วก็มีผงทำแหนมนะคะ ลองเอามาก่อนนะคะ ยังไม่เคยทำนะคะ ก็กะว่าจะลองทำดูนะคะ ผงทำแหนมเนาะ แล้วก็มีผงพะโล้นะคะ เป็นซองนะคะ ของไทยเรานี่เองนะคะ แล้วก็มี ผงนะคะทำวุ้นนะคะ แล้วก็มีนี่เลยค่ะ เขาเรียกว่าอะไรเนาะ ฟักนะคะ ทุกคน จะเอามา แกงนะคะกับเนื้อหมูนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กนะคะ ก็มีชาตรามือด้วยนะคะ ไปเจอมาเนาะ ก็มีนี่เลยค่ะ นี่ก็เป็น พริกนะคะ พริกทำผัดกะเพราเนาะ ลองดูนะคะ แล้วก็มีคนอนะคะ คนอไก่ แล้วก็มี ซอสทำสเต๊ะนะคะ ลองซื้อมาดูเนาะ ไม่รู้จะเป็นไงบ้างนะคะ ก็มีพริกเผานะคะ น้ำพริกเผาเนาะ แพนก็ซื้อมาด้วยนะคะ แล้วก็มีเครื่องต้มยำนะคะ กะทินะคะ ซื้อมาสองกระป๋องนะคะ แล้วก็มีนมข้นหวานนะคะ ของประเทศอันไหน ประเทศอะไรนะคะ ก็ของประเทศอะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ นมข้นหวานนะคะเนาะ แล้วก็มี <laughs> ชามุกนะคะ ลองซื้อมาชิมนะคะ ไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ ก็มัทฉะนะคะเนาะกรีนทีนะคะ แล้วก็มีนี่นะคะทุกคน ขนุนนะคะ ขนุนเนาะ ใส่กระป๋องไว้นะคะ ลองชิมดูเนาะ ว่าจะมีรสชาติเป็นยังไงนะคะ แล้วก็มีผงนี่เลยค่ะ ผงโรยใส่ซูชินะคะ เพนก็จะทำดูนะคะ มีมายองเนสนะคะ ซื้อมายองเนสมาด้วยนะคะเนาะ แล้วก็มีผงนะคะ ผง coriander นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นซอสนะคะ มีซอส ซื้อซอสภูเขาทองนะคะ แล้วก็ ซอสอร่อยดีนะคะ ซุกี้นะคะเนาะ ของอร่อยดีนะคะ ก็มีผัดไทยนะคะ ซอสผัดไทยนะคะ แพนชอบมากๆนะคะ นี่นะคะ 2 ขวดนะคะ แพนชอบนะคะ ค่ะแล้วก็มีซอสหอยนางรมนะคะ ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ เพิ่งซื้อนะคะของยี่ห้อนี้นะคะ ลองดูอีกทีนะคะเนาะ ซีอิ๊วหวานนะคะ ซื้อมา <laughs> ก็มีน้ำปลานะคะ1ขวดเนาะ แล้วก็มีพริกนะคะ พริกเผ็ดๆนะคะ ของศรีราชานะคะค่ะทั้งหมดนะคะก็เท่ากับ 260 ดอลลาร์นะคะ ก็ประมาณ 6,500 บาทนะคะ ก็จะได้ของตามที่แพนได้ให้ดูเมื่อกี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวลองมาดูอีกทีนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ
ของเยอะมากๆนะคะ ดูช้าๆนะคะ นานๆไปทีหนึ่งนะคะ ร้านเอเชียนะคะ ก็เลยจัดไปเลยนะคะทุกคน แฟนก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ ก็คือเต็มที่นะคะเนาะ นานๆไปครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะของก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนวันนี้เพนก็เอามาแชร์ให้กับทุกคนนะคะว่าเงินจำนวน 6,500 บาทเนี่ยจะได้ของประมาณกี่ชิ้นนะคะ แล้วก็จะได้ของประมาณเท่าไหร่นะคะ ทุกคนค่ะก็ขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับการรับชมการติดตามและกำลังใจนะคะ ที่มีให้กับแพนอยู่เสมอนะคะแพนก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะทุกคนขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย